เออ
ผู้หญิงคนเดียวทำให้มันเป็นอย่างนี้ได้เลยเหรอ
เบียร์ทำให้ฉัน นั้นมีความสุข
เหล้าไม่ใช่เหรอ เบียร์
ลีโอ ให้ทุกข์ของฉันหายไป
อยากกินไม่เป็นวันละสี่ห้าขวดนะ
เบียร์ทำให้ฉันสุขสันต์ชื่นใจ ฉันจึงดื่มไป เพื่อให้มันเมา
เวรแท้ๆ
เมาแล้วลืมง่าย สบายทุกอย่าง เจ็บปวดอ้างว้างทุกอย่างบรรเทา เมาแล้วคงคลายหายความซึมเศร้า วันนี้ปวดร้าวพึ่งเจ้าสุรา ดื่ม ให้เขาในวันสุขสันต์ ให้พิมพ์ใจนั้นในวันวิวาห์ ฉลองให้เจ้า เราโศกา
เวรแท้
ฉลองให้ข้าวันที่ปลาชัย
ๆขวัญเอ้ย
ฉลองวันเสาร์ที่เราขาดดี
จะเล่าไปวันๆผสมกันไปหมด
แก้วหนึ่งให้เจ้า ที่เขามีชาย แก้วสองให้น้องคนชื่อพิมพ์ใจ แก้วสามปราชัย ของตัวเรา เอง
ไอ้ขวัญเอ้ย ไม่ทำอะไรวันวันกินแต่เหล้า เออ เวรแท้ๆอกหักมาก
ใจไม่ปลื้มเพราะลืมไม่ได้ จะอยู่ทำไม ในโลกนี้ขวัญอยากจะตายกลายเป็นผี จะดีกว่า
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวัญไอ้ขวัญ เออเออ ไอ้ขวัญมึงแทงกู
กูจะฆ่าตัวตาย
แล้วมึงแทงกูทำไม
มึงมารับมีดกูไว้ทำไม
มึงแทงกูกูตายกูจะได้ล้างหน้าสักที
กวนตี
เฮ้ยยัง
กูเมามาก
มึงทำอย่างนั้น
กูปวดเยี่ยวขอเยี่ยวก่อน
มึงจะทำอย่างนั้น
โอ้โห โอ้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  ที่ผ่านมาเรื่องจริงยังไงก็ไม่รู้
ไอ้ขวัญมันเข้าตากู
นะ เฮ้ยทำไมเยี่ยวมึงสีขุ่นๆนะขวัญ แล้วพุ่งปิดปิดปิด
โอ้ ที่ขวัญขวดแล้วตั้งสี่ห้าสิบเสียดายไหมเนี่ย
เอ อ
เอานี่เอานี่
โอ้โห เฮ้ยไอ้ขวัญนี่เยี่ยวหรืออะไรอะ
ขวัญ มึงดูม้วนใหม่มาเนี่ย ทำอย่างเขาไม่ได้ก็เก็บกด ไอ้ขวัญ
อืม
นี่มึงจะขนาดจะฆ่าตัวตายเพราะผู้หญิงคนเดียวเลยใช่ไหม
เออ
กูจะบอกให้นะกูลืมบอกมึงไปเลยพระองค์ท่านเขาบอกมาว่าถ้ามึงหายจากป่วยเมื่อไหร่ให้ขึ้นเฝ้าทันทีเขาจะคืนจิตใจให้กับมึง
ทำไมไม่รีบบอกกูไม่ได้ป่วยซะหน่อย
แต่มึงต้องเลิกเมาก่อนนะ มึงต้องเลิกเมาก่อนไอ้ขวัญ